สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนการอ่านตารางนะครับ หน้าที่ 122 แล้วก็หน้าที่ 123 นะครับ หน้านี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำนะครับ เพราะว่าเกรงว่ามันจะยากไปถ้าไปทำเองนะครับ เรามาเริ่มจากข้อยากๆก่อนเลยนะครับครูเอาตั้งแต่ข้อ 5 ไปก่อนนะ การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่โดยเครื่องบินใช้เวลาเท่าใด เราก็ดูก่อนนะครับ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ ออกเนี่ย 7:50 น.นะครับ ถึง 8:55 น.จะหาเวลาการเดินทางนะครับ เราก็ตั้งเลขเลย เอาเลขที่ถึงตั้ง ลบกับเลขที่ออกนะครับ ได้แล้วครับ 1.05 เนี่ยอ่านว่า 1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับ ตอบกันเลย 1 ชั่วโมง 5 นาทีต่อไปข้อที่ 6 นะครับ ถ้าต้องการเดินทางจากเชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพก่อนเที่ยงวันสามารถเลือกเที่ยวบินใดได้บ้างนะครับ ออกจากเชียงใหม่นะครับ ออกจากเชียงใหม่จะเป็นสีฟ้านะครับเนาะนี่ไงถึงก่อนเที่ยงวัน มันน่าจะมีหลายตัวนะครับ มีตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้ 1 ตัว เวลาตอบเนี่ยเขาถามว่าเที่ยวบินใดเราต้องเอาเลขนี้มาตอบนะครับ TA 231 กับ BK 3212 นะครับ TA 231 แล้วก็ BK 3212 มีอีกเป้าเอ่ยเดี๋ยวครูเช็คก่อน 1 ตัวแล้วนะครับ 1 ตัว 2 ตัวไม่มีช้อยไหนแล้วที่ก่อน 12 นาฬิกามีแค่ 2 ช้อยนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่หลังเที่ยงวัน โดยใช้บริการของสายการบินบางกอกแอร์ควรเลือกเที่ยวบินใด เราต้องรู้ก่อนว่าบางกอกแอร์อยู่ตรงไหนนะครับ อันไหนบ้างที่หลังเที่ยงวันนะครับ หลังเที่ยงวันใกล้ๆสุดก็คือต้องเป็น 13 นาฬิกาเนาะเพราะว่าถ้า 15 นาฬิกามันจะไกลเกินไปต้องเอาตัวนี้นะครับ คือเที่ยวบินนี้ BK 3310 BK โอเค ข้อต่อไปนะครับ ถ้าต้องการออกจากกรุงเทพช่วงเย็นไปถึงเชียงใหม่หลัง 18 นาฬิกาควรเลือกสายการบินใดนะครับ ออกจากกรุงเทพเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวๆนะครับ สีขาวๆอันไหนถึงหลัง 6 โมงเย็นบ้างเอ่ย มีตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้ ต้องเป็น TA 301 เขียนเลยครับ ข้อที่ 9 ถ้าต้องการเดินทางออกจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพก่อน 15 นาฬิกา โดยจองตั๋วไปแล้ว แต่ที่นั่งเต็มนะครับ ควรเลือกตัวไหนแทน ออกจากเชียงใหม่คือสีฟ้าเนาะ ถึงก่อน 15 นาฬิกาแล้วก็ดูนะครับว่าช้อยไหน ถึงก่อน 15 นาฬิกาบ้าง ช้อยนี้ตัดทิ้งนะครับ เหลือ 2 ช้อยเนาะ แต่ว่า TA 231 เนี่ยเขาจองไปแล้ว แล้วมันเต็มก็เลยต้องตัดทิ้งนะครับ เหลือเที่ยวเดียวคือ 11.50 นะครับ ก็คือ BK 3212 ข้อต่อไปข้อที่ 10 นะครับ ถ้าต้องการเดินทางจากเชียงใหม่ไปทำธุระที่กรุงเทพระหว่างเวลานะครับ 11:30 น.ถึง 15:30 น.และออกจากกรุงเทพก่อน 17 นาฬิกาควรเลือกไปอะไรแล้วกลับอะไรนะครับ ตรงนี้ก่อนอันดับแรกก่อนนะครับ เขาทำธุระตั้งแต่ 11:30 นถึง 15:30 นเนี่ยหรือ 3 โมงเย็นนะครับ ก็ดูก่อนว่าจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพนะ สีฟ้านะครับ เขาต้องไปทำธุระ 11:30 นแปลว่าต้องถึงก่อน 11:30 นนะครับ มีเที่ยวเดียวที่ถึงก่อน 11:30 นก็คือเที่ยวนี้นะครับ TA 231 นะครับ ต่อมาเขาบอกว่าต้องกลับก่อน 17 นาฬิกาออกจากกรุงเทพเนี่ยเราเป็นแทนด้วยสีขาวนะครับ สีขาวอันไหนเนี่ยออกก่อน 17 นาฬิกาบ้างเอ่ยนะครับ ตัดทิ้งนะครับ อันนี้เช้าเลยตัดทิ้งนะครับ เหลือช้อยเดียวคือ 16 นาฬิกานะครับ 30 นาทีคือ SA 022 ต่อไปนะครับ เราจะไปดูข้อง่ายๆบ้าง คือข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะครับ โจทย์ถามว่า เที่ยวบินใดออกจากกรุงเทพ 12:55 น.ออกจากกรุงเทพคือสีขาวครับ ดูซิว่าเที่ยวไหนออกเวลา 12:55 น.เจอแล้วเที่ยงนี้ชีพก็คือ TA 232ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ เที่ยวบินใดออกจากเชียงใหม่เวลา 14:25 น.ไปเชียงใหม่สีฟ้า ดูซิว่าไหน 14:25 น.นี่ไงตัวนี้เนาะ แล้วก็ชี้ไปมันคือเที่ยวบิน BK 3312ต่อไปมาดูข้อที่ 3 นะครับ เขาถามว่าเที่ยวบินใดออกจากกรุงเทพเวลาก่อนเวลา 10 โมงนะครับ เราก็ดูก่อน ก่อนเวลา 10 โมงมี 1 แล้ว 1 ตัวแล้วนะ ต่อมาครูก็เช็คก่อน เอ๊ะไหนก่อน 10 โมงนะ นี่ไงตัวที่ 2 มีอีกไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับ แปลว่ามี TA 230 กับ BK 3210 นะข้อที่ 4 นะครับ เที่ยวบินได้ออกจากเชียงใหม่หลัง 17 นาฬิกา เราก็มาดูกัน เอ๊ะไหนหลังออกจากเชียงใหม่เนาะ 17 นาฬิกาไม่ได้ ไม่ได้ นี่ไงได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ มี 2 ตัวนะครับ ก็คือ TA 302 กับ SA 023โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะให้นักเรียนทำหน้าที่ 124 เองนะครับ หน้านี้ง่ายอยู่นะ ทำเองแล้วส่งในโน้ตนะครับ สวัสดีครับ